Yeah. Ooh. เธอทำให้รักกลายเป็นแค่เรื่องโกหกทุกคำสัญญาเธอทำให้ฉันหลงเชื่อ แล้วสุดท้ายก็เดินจากไปไม่เหลือเหตุผลจะรักอีกต่อไป Baby, why you lie? ทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้ ฉันเคยทุ่มเททุกอย่าง แต่เธอทำทั้งหมดให้พังไม่เหลือเลย ใจที่เคยมีเธอเพียงผู้เดียวแต่เธอเลิกไปกับเขาไม่เหลือเยื่อใยคำว่ารักที่เธอบอกฉัน มันคงเป็นเพียงบทละคร ฉันคงเป็นได้เพียงตัวประกอบและเขาคือคนที่ได้บททำถ้าเธอจะไปก็ไป ไม่ต้องเหลือคำอธิบายหัวใจที่เจ็บจนเกินไป พอแล้วสำหรับความรักแบบนี้ เธอทำให้รักกลายเป็นแค่เรื่องโกหกทุกคำสัญญาเธอทำให้ฉันหลงเชื่อ แล้วสุดท้ายเธอเดินจากไปไม่เหลือเหตุผลจะรักอีกต่อไป Baby, why you lie? ทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้ ทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้ ทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้รักเธอมาแค่ไหนไม่เคยน้อยลง แต่เธอกลับปล่อยให้ฉันต้องจมกับความเสียใจ หัวใจที่ให้เธอไปเบรกไว้คำว่าเราเลยกลายเป็นฉันกับใคร ให้ความหมายทุกคืนที่เหงายังเฝ้าแต่คิดกับภาพเดิมๆยังติดในหัวใจ แต่อดีตที่แสนเจ็บช้ำมันสอนให้จำว่าอย่าไว้ใจใครเกินไป ถ้าเธอมีเขาอยู่แล้วทำไมยังต้องหลอกให้ฉันรัก บอกตรงๆว่าเจ็บมาก แต่ก็ต้องปล่อยเธอไปตามทางที่เธอเลือกนะ ความรักที่เคยคิดว่ามันมีค่าวันนี้มันแค่ลมลวง แต่ฉันจะลุกขึ้นใหม่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งแม้เคยพังยับทั้งดวง และฉันจะ move on แม้รักมันทำร้ายฉันแค่ไหน ฉันต้องเดินต่อไป เพื่อพบใครที่คู่ควรกับหัวใจฉันจริงๆบ้างเธอทำให้รักกลายเป็นแค่เรื่องโกหกทุกคำสัญญาเธอทำให้ฉันหลงเชื่อ แต่สุดท้ายก็เดินจากไปไม่เหลือเหตุผลจะรักอีกต่อไป Baby, I'll be fine. ต่อจากนี้ฉันจะไม่กลับไปอีกแล้ว Goodbye, my love. This is the end. No more lies. I'm letting you go.